สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ผมให้เวลา 3 วินาทีกดหยุดแล้วอ่านแล้วก็แคปหน้าจอได้เลยนะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ กดหยุดอ่านแคปหน้าจอเรียบร้อยใช่ไหมครับ ตัวนี้มันคือแบงค์ตลกหรือแบงค์พิมพ์เคลื่อนนั่นเอง การที่ไปเกรดจากเมืองนอกนะครับทำให้เรามั่นใจได้ว่านี่คือแบงค์ของแท้ครับ แล้วมันผิดพลาดยังไงครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ กดหยุดแคปได้เลยแล้วขยายดูเองอ่ะผมจะขยายให้ดูก่อน เห็นตัวเลขไหมครับ สีแดงๆข้างบนเนี่ยที่ผมแตะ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 เนี่ย เนี่ยนะ มันปั๊มเฉียงแล้วก็ตัดแหว่งด้วยนะครับ เขาก็เลยเรียกภาษาอังกฤษว่า error note นะครับ ดูข้างบนจะเขียนว่า error note ตรงนี้นะครับ แล้วข้างล่างตรงนี้ก็จะปั๊มผิดด้วยสีแดงๆเนาะ อันนี้ขยายให้ดูสำหรับเพื่อนๆที่ชมผมทาง YouTube นะครับ กดติดตามได้เลยนะครับเพื่อนๆ รับประกันว่าช่องนี้จะรวบรวมเหรียญแบงค์เก่าโบราณหายากราคาแพงมาให้ทุกท่านได้ชมกันแน่นอนครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ สวัสดีครับไปละครับ กดที่ดูที่ช่องผมแล้วกดเลือกวิดีโอแล้วลูดดูทุกคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ